ตัวเนี้ยเจ๋งมากเลยคือตะกร้าเนี่ย มันทำออกมาแบบว่าคือว่า ญี่ปุ่นเขาทำออกแบบมาคือแบบว่าคุณไปจ่ายตลาดได้เลยอ่ะไม่ต้องซื้อตะกร้าก็คือแบบดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ไปจ่ายตลาดแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บก็เอากลับมาใส่คืนที่เดิมนะครับคือมัน <laughs> ออกแบบมาโคตรเท่เลยอ่ะ อ้าวสวัสดีครับมาเจอกับอีกแล้ว BJP นะครับวันนี้มาแนะนำคันนี้แล้วกันนะจากที่เจ้า Suzuki ไปแล้วนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากๆแล้วก็ขับขี่สบายมากๆ maintenance เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับเบื้องต้นจากแบตเตอรี่นะครับผมให้แบตเตอรี่ใหม่มีประกันแบตเตอรี่ให้10 เดือนซื้อกับผมเนี่ยซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานเสียเฉพาะค่าอะไหล่รถคันนี้นะมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมคือข้อที่1เลยคือเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของพื้นที่ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ ปรับให้มันเข้ามาหาตัวเราได้อันนี้คือสามารถที่ปรับตามสรีระของลูกค้าแต่ละท่านได้เลยนะหรือถ้าอยากจะให้มันยืดออกไปแบบนี้ก็เพียงแค่ขันน็อตกลับ แบบนี้นี่เองนะครับผมประมาณแบบนี้ไว้ให้ก่อนละกันเนาะเรื่องของตัวนี้ส่วนนี่ สามารถพับได้ทั้งสองข้างนะครับสามารถลุกแบบสบายๆเลยเข้าออกแบบสบายๆเลยนะครับแล้วถ้าเราจะนั่งนะก็เพียงเข้าแบบนี้ ถ้ามีเบลต์ด้วยนะครับ เข็มขัดนิรภัย ไปไหนละ มาล็อก ส่วนหน้าจอนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวบอกแรงดันโวลต์นะครับเห็นไหมว่าเอาไม่ใช่แรงดันโวลต์แรงดันโวลต์อยู่ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นของแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมว่าจะมีขีดเขียวก็คือเต็มตัวสีเหลืองคือกลางแดงก็คือใกล้หมดนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นแต่ เสียงน่ารักเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระหว่างเปิดปิดไฟหน้านะครับไม่มีอะไรแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมือคันเร่งสำหรับบอกแรงดันโวลต์นั่นเองส่วนตัวนี้เจ๋งมากเลยคือตะกร้าเนี่ย มันทำออกมาแบบว่าคือว่า ญี่ปุ่นเขาทำออกแบบมาคือแบบว่าคุณไปจ่ายตลาดได้เลยอ่ะคือแบบว่าไม่ต้องซื้อตะกร้าก็คือแบบ ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ไปจ่ายตลาดแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บก็เอากลับมาใส่คืนที่เดิมนะครับคือมัน <laughs> ออกแบบมาโคตรเท่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จให้เวลาชาร์จแบตเตอรี่อ่ะจะชาร์จตรงนี้ นี่จะมีรูแจ็คชาร์จตรงนี้นะครับเวลาไม่ใช้งานก็แค่ปิดอย่างนี้เวลาชาร์จก็เปิดปิดขึ้นมาส่วนตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ ที่เป็นแบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่จะมีทั้งหมด2ฝั่งนะอันนี้ฝั่งที่1แล้วก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งที่2นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของตัวด้านหลังนะครับก็จะมีอเนกประสงค์ก็คือเป็นถุงผ้า ที่ครอบตะกร้าหลังอีกหนึ่งทีนะครับไว้สามารถใส่สัมภาระได้และอย่างตอนนี้ รถล่ะมันยังสามารถเข็นได้ใช่ไหมอันนี้ก็พับได้ด้วยนะพับให้ดูก่อนละกันนะครับจะพับไปได้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เวลาเราเข็นน่ะ เราเข็นได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราจอดที่ชันนะเราแค่เกี่ยวตรงนี้ กดลง กดลงนะครับเห็นไหมเข็นไม่ได้แล้วก็คือการลดไหลนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราจะให้เข็นได้ โยกแค่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเข็นได้เลย ล้ำไหมล่ะของญี่ปุ่นนะครับไม่พูดเยอะครับมาลองระบบกันเลย เปิดสวิตช์กุญแจ อย่างแรกเลย จะเปิดไฟหน้าให้ดู ไฟหน้ามี ไฟหน้ามี ไฟหลัง กล้องอยู่เฉยๆนี่ไฟหลัง มีนะครับ เดี๋ยววนมาให้ใหม่ ขี่เนี่ยไม่ต้องกลัวล้มเลย แบบนี้ แต่ เสียงน่ารักเชียว แล้วรถตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกำเบรกแล้วก็ล็อกกันไหลได้ด้วย มาขี่เล่นเลย รถคนชรานะครับ ก็คือต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากๆ แถมขับขี่เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องของล้มเลยและปลอดภัยมากนะครับ ขับเนี่ยจะไม่ขืนเลย ขับได้ปกติเลย แต่ดูผมขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโยกแบบหวาดเสียวแล้วกันนะ เห็นไหม บอกเลยว่าไม่มีล้มนะครับ มีแต่กระดกอย่างเดียวไม่มีล้ม คุณพ่อคุณแม่ขับเนี่ยสบายมากๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับ รถคันนี้เนี่ยลูกค้ายังได้เป็นเรื่องของตัวล้อนะครับ ที่เป็นล้ออลูมิเนียม แถมที่สำคัญก็คือยางตันทั้ง 3 วงนะครับ ยางหน้าตัน ยางหลังทั้งซ้ายและขวาเป็นตัน และที่เห็นอยู่นี้ก็คือกล่องแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ผมจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จให้ด้วยแบบนี้อีกหนึ่งตัวตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ของแท้ญี่ปุ่นเลยนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีไฟหน้าไฟหลังให้ครบเบ็ดเสร็จไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือใช้งานอย่างเดียวเลยกันซื้อไปเนี่ยสำหรับแบตเตอรี่นะผมมีประกันให้ 10 เดือนเต็ม แล้วก็ซื้อกับ BJP ซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานเสียเฉพาะค่าอะไหล่รถคันนี้จะส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ราคา 22,000 บาทถ้วนนะครับ ลูกค้าจะได้นั่งกันแบบนี้เลยสบายๆเลยนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ขี่แบบนี้ได้เลย เอาละครับ วันนี้ผมรีวิวสินค้าคันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ